ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะ นี่ กำลังนอนให้น้ำเกลือ เมื่อกี้ก่อนขึ้นมาก็ เอ็กซเรย์แล้วก็ก็ซักประวัติอะไรอย่างเงี้ยโรคประจำตัวนู่นนี่นั่น ก็เดี๋ยวเขาก็เจาะเลือดไปแล้ว โอ้โห ปากแดงมากเลย นะคะ แล้วตอนนี้ก็รอผลเลือด แล้วก็เตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัด สี่โมงเย็นเริ่มผ่าตัดห้าโมงเย็น ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่ง นู่นคนเฝ้า ตื่นเต้นมาก ไม่ได้โดนเจาะสายน้ำเกลือมานานแล้ว ตอนนี้ตุบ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 เดี๋ยวก็มาถ่ายใหม่นะคะ บ๊ายบาย นู่นคนเฝ้านะคะ เมื่อวานตอนออกมาคือเมายาสลบมากคือใครเรียกก็จะหลับใครเรียกก็จะหลับ แล้วก็หลับ ถ้าถามว่าความรู้สึกเหมือนสิบล้อทับไหม ไม่เคยโดนสิบล้อทับอ่ะ ก็เลยไม่รู้ <laughs> มันไม่น่าจะขนาดนั้นไหมมันแบบ มันจี๊ดจี๊ดจี๊ดตรงตรงกลางกลางอกอ่ะ แล้วมันก็ ลุกขึ้นเองไม่ได้ แล้ว จะ ไปห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันก็ดีกว่าเมื่อเมื่อคืนนะ ฉีดยาแก้ปวดมอร์ฟีนไป ตอนนี้ก็ยังรู้สึกปวดอกอยู่เลย อืม เดี๋ยวค่อยอัปเดตใหม่นะคะ
In the dark, I think she put a root, put a root on my heart. I can't leave her alone, yeah. She read me like them bones, yeah. You in the dark, I think she put a root, put a root on my heart. I can't leave her alone, yeah. She read you in the dark, I think she put a root, put a root on my heart. I can't leave her alone, yeah.